เฮ้ยตัวจะได้ทุ่งตัวจะมาเห็นหยัง
แกะไข่
อ๋อ
ว้าว
สวัสดีจ้
ครับสวัส
สบายดี
า
ดีจ้า
เด้ อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อมื้อนี้กะ
ช่องน้องใหม่คลอดใหม่ๆมาหมาดเมื่อวานนี่พี่น้อง
อืม
ยังกินน้ำข้าวปลาอึ้งหึงอยู่ โอ้ย อันนี้ก็
ขากล้องกันเนาะ
ขอยอยากหาย
เป็นอะไรเอ้ย
ดิ
เอามุมนี้โลดเอ้ย
ได้บ่
เห็นบ่พี่น้อง
ยิ้มนี่
พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้า
เห็นอยู่บ่มื้อนี้มา บ้านไอ้ซีเนาะ มาส้มให้หน้าเพิ่นว่าข้าวงามกะแท้
จ้า
จนสิได้เอาควรบักว่าซั่น
ปีนี้นะประมาณนั้นแหละฉัน
เคยไหม
แทบสิบ่มีอัน
เนาะ
สิบ่มีเหล้าขาวใส่
เคยไหมก็เป็นเรื่องธรรมดา
ปุ๊บเด้อเนาะ
อ้างอะสิบ่มีเราข้าวใส่
ฉันก็สิเอาไปให้อยู่ลงสี สวัสดีเด้อพี่น้องมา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 มื้อนี้นะปุ้งมูมากับบ่มีหยังกินละค่ะมีแต่ตีนสู้กินค่ะ
กินตีนไหม
ตำตีน
ตำ
บ่เนี่ย
นั่นเอง
ตีนจ้า
เขาก็บ่ได้กินตำตีนแต่เฮิงแล้วนะ
อืม
ไข่นกกระทา
2 โลบ่นี่นะ
โลนึง
โลเดียว
เดียว
ก็นี่ล่ะเนาะ
โล2 โลเราจะกินหมดหรอกก็ชินางทาได้ นั่งงานมันฮอด
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ไข่นกกระทาตลาด
กินเลยได้ทางนี้
ท่านจะแก้กินทั้งเปลือกบ่ได้บ่ไข่นกกระทานี่ก็ได้
ยามกินเลยบ่
เอาแบบอมลื่นเลยบ่
เดี๋ยวนี้
เลือกข่าวต้องอ่ะลูก เอาเด้อไปได้แค่งามกันได้กิน
ยาวอยู่ดอกเวลามัน
มันจะทุกคน
วันนี้มีตำขนมจีนใส่ มะขามโคตรได้มั้ยแล้วก็ตำตีนด้วย
เพื่อที่จะกินก็แบกลงมา จนมันคล้ายเครื่องไว้แล้ว
เมื่อยหนึ่งวะ
อะไรค่อยย่อย ต้องมาอ่านกติพานละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อกะเบิ่งต่อไปนะพี่น้อง
กระเบื้องแต่ว่าใครมาติดตามแล้วกระเบื้อง
มื้อนี้
ก็
เลยค่ะ
หาคำ
ต้องเบิ่งไว้เฮ้ย
มื้อนี้หาคำก็พลาดแล้ว
สาธุเนาะ
สาธุให้ผ่านเฮ้ย
ผ่านอยู่ว่าอย่าง
ผู้ติดตามน่ะผู้ติดตามน่ะเองว่าสิผ่านอยู่
ชั่วโมงมื้อนี้ยัง
ชั่วโมง ชั่วโมงนี้ยังเฮิงได้พี่น้องเด้อ
ช่วยกันนะพี่น้อง
จังได้กา อันเบิ่งให้ยาวๆนี่
เบิ่งกับยาสามเสือเนาะโมงสิผ่านไว้
กลับไปกลับมาเบิ่งคือน้องนุ่นนะห้วยเป็นตาผ่านอยู่ได้
รถไปรถมาอยู่หันบ่
บอลนั้นเพิ่นมากเลยอู้เพิ่นก็ลีกลับไปกลับมาอยู่หั่นนะ
น้ำ
กัน
มันต้องกินกับน้ำจอกกับน้ำเดียว
มาแต่แกอยู่หันแล้วก็กินเพิ่นเลยได้
มึงยังมาถามกูได้วีวีวีอยู่ในหู
กินแล้วนะอีกบ่ได้ย้านโตบ่อันนั้นนะ
กินไก่กับเปลือยหรอก
คิดฮอดตุ้ยๆเด้เพิ่นบ่มา
อ๋อทำไมเขาอยู่กับผัวเขา เออ
นำนั่นแหละแล้วเมียนเฮือเมียนจานนางว่าเบิ่งมา
เฮ้ย เธอยืมมาให้เองดูโทรศัพท์เองเป็นสิโซ่
เธอน่ะ ถ้าอัน มาบ้านเฮานะเธอมายากยากบ่แม่นหยังดอก
จ้ากันไปบ้านโมนะบ่ได้อยากไป
มีแต่แนวเพิ่นห่วง
ว่าจั่งใดสิมาก็เรียบร้อยแหละไก่อีคันก็เรียบร้อยแหละ
ยังอีกตัวหนึ่งอันนี้เฮ้ย
ยังอีออกลูกใหม่เหรอบ่
ไปยั่วนะแล้วก็
ยังมันออกขึ้นมาตัวนี้ เอาว่าบ่ขึ้นอยู่
เอาไปยั่วนะ
อันแมงวันตัวเดียวกับจับกินสินะ
เจ้านั่นแหละ
ใช้มันใบใส่ ตีนเน้นๆนะคะตีนเน้นๆ
ตีเน้นๆตามกระปุกก็เต็มจานบ่มีแต่ตัวมันสิเบิดอยู่บ่สี่คนเฮานี่
กินให้มันเป็นตาแซ่บดู
เอา
มือยุบยวามคือบ่
ฉันจะถอดแขนเสื้อออก
อืม
มือยุบ
ยกแรงกับบ่ได้
มือยุบยวมคือดูจูดนะบ่
ใส่น้ำนี่รถแบบ
ขนาดนั้นนะกินผู้เดียวซะก่อน มันกินหลายคนก็ห่วย ก็บ่ปานใดได้กินหลายคน
มากินข้าวขาวนี่บ่เบิด
เอ้า
เราต้องกินเล่นเหรอ
กินข้าวขาว มันต้องกินเล่น
แต่ก็หลายดีนะ
เรากินน้ำปลา
อยู่ในข้าวปุ้นข่อยอืดบ่แล้วนี่นะ
แต่ฝนสิโยนมาแท้นี่
อืม
เอาเลยเหรอ
อ้าวอี ภาระที่ปวกออกหรือจ๊ะ
เออแบบ
อืมนี่ก็บ่
สูตรนั่งตัวเอง
พอดีมื้ออื่น ให้มันนอกมื้ออื่น
อืม
อันทานเฝอน่ะเป็นหยังเขาคือบ่เปิด
มันเงียบเอาว่ะ
พอกินเฮ็ดบ่
โอ้ยกดออกก็ไม่ได้
อื้อหือ
อืม
แป๊บนึงด้วยค่ะพี่น้อง
เราจะกินยังไงอ่ะ
อืมมึงยอมลูก
เธอ ก็ถอดตะกร้อ ถอดน้ำมากระจับออกก่อน จะได้กินสตะ
อืม
ตะเกียบเราเองใช่ไหม
อืม
อุ้ยอ่ะ มันตีดมันดีด
มื้ออื่นบ่อยู่อีกแล้ว
ไปทางไหน
อื่นไปสวรรค์
นี่เลยบ่
อืม
นี่เราจะ
เพิ่นน่ะคนบุญเนาะได้ไปแต่สวรรค์
ถ้าเราจะขับไปป้า
เหมือนเราจะไปป่า
เอ้าบ่พ่อ ไม่ใช่พ่อสวรรค์นโมเติง จะเท่าใดวะ พระสุด บ่แม่นจะเข้าไปบ้านน้ำบ่
แม่กินไปจ้ะ เนาะ
อยากว่าแล้วจนลืมล่ะไปสวรรค์เนาะ เพราะว่ามาจากบ้านน้ำแบบกัน โรงพยาบาลลิโอโรงพยาบาลลิโอกับสามเทื่อ
มีแต่โรงพยาบาลลีโอ
กลับบ้านไป
เราต้องจะขึ้นสวรรค์น่ะ
อืม
ลงแต่นรก
เจ้าก็ถามผัวเจ้ามาเจ้าก็ไปได้ขึ้นแล้วเอื้อย
โอ้ยนางเนี่ยอยากไป ขูดหินปูนขูดหินป่าน
อืม ก็พาผัวไป ช้อปปิ้งย่างแคมคลองบ้างอะไรบ้าง
เจอจักเลยเหรอ
อืม จักถึง
ไปเขาไม่มือ
เนาะ
เด้นี่
อืม
ผู้พาไป
เจ้าเขาจักเขาจักไปบ่าย
อืมถ้าเกิดขึ้นน้อยก็คือจัก
ผู้มื่นกะ
อืม เดี๋ยวก็เปลี่ยนไง
ใครนะเขาจำได้ตอนที่ตัก
อืม
เอารถคันไหนขึ้น
หาลูกง่ายไปอยู่รถชอบ
อืม
แต่ จิตตัวนั้นอยู่หนาวรถมัน
จ้ะอันนี้บ่กล้าไป
เป็นหลาย
อืม
มันคือว่าแล้วเนาะ
ไปลงโรงพยาบาลลิโอตำรวจไม่ได้ลาดได้
อืม
ไม่ได้ด้านเขาก็ไม่ได้ลาด
มีสัญญาเออมีสัญญามีไฟ
อืมเขาบริเบิ้งแล้วอยู่สวรรค์นะ
เขาลาดเบิด บอก
เขาบริลาดรถจากงาม
มันบอก
อืม ตาจะรถไง
ก็บ่กล้าไปคือเก่า
เสียงบ๊อบ
อืม มีคันเดียวเสียมาบ่ได้เอาจักที
ว้ายตอนนี้ใกล้จะฮอดกะให้มันฮอด12 โมงนี่ เราจะขี้เขา
อ้าวข้อยสินั่งอันสองแถวขึ้นนำคนก็ได้
บ่
อืม
ไปละกาจับมาชื่อจะแบบให้มันอะไรเนาะ
อืมโอ๊ยเฮ้ยสามล้ออิหยังนี่เด้
ว้าย จ้ะ
เจ้าของช่องน่ะกินเป็นตะแซ่บ <laughs> มีแต่จะบังคับให้เจ้าของช่องกินแบบ กินฮอดนางตุ๋ยได้ป่ะล่ะกะ
อืม
แม่งห้าแต่รับแต่บ้าน
เอาบังดู
ได้อ่านได้ฮีกูแล้วเนาะ โยกหัวปมือมาอยู่
แบบว่าแนวไหน
มาน่ะแหม่มึงบ่มาเนี่ยมันบ่ได้เบิดได้อีน้อย
สิงคโปร์นะมา
ลูบๆค่ำๆอยู่
อืม
<coughs> ตีนไก่ชิกะคอ
นั่งโจ๊กอยู่ภายในกันนี่
จก
อืมเอาไป
บาทหนึ่ง พอ
เอาไปแค่
พอบ่ท้อง
ไปน้ำ
อ้าว
ชวนผัวมึงมาทิ้งมาโลด
เออ
อยู่กกม่วงที่
อืมแกตูนะมาเปิดงานกันอยู่พี่
แกตูมานำ ขี้ข้านว่าละกัน
เออเนาะ
ถ้านางสิไปบ้านหมู่น่ะนางขี้ข้านนางตุ้ยนั่น
ก็ยังแต่บ้านนอนน้ำผืนยังมันบ่อยากเข้าหน้า
นางก็หันนี่หันนี่อาบน้ำก่อนแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งอาบน้ำ
โอ้ยจะเป็นนางสิกินข้าวนางก็ยังย่างม่วนอยู่
บ่ได้คือหาหมดแล้วว่าไปปึ๊บปั๊บฮอด
เป็นยังไงน้ำ
มันตีกัน
ตีกับติดเขาแล้ว
ตายอยู่เหงาอยู่เหงา
คอยบอกเจ้าแล้วมีแต่ต่ำกับต่ำมันตีกันมันอืดบาดนี้นั่น
อืดหรือบ่
ดูกันดิ
กูกินเก่งเขาบ่มาเนาะ มันกูกินบ่เก่งไปกินนะคือสมมุติเพิ่นเนี่ยกินเก่งอยู่นี่นี่
สองต่ำสามต่ำ
จานกันจนเหลือตก
สองจานกับบักใหญ่
มันกินซอยเนี่ยพี่น้อง
ไปกินไปแล่ๆอยู่บ่
มือเหรอเด้อ
เนาะจังเลย
เขากินแซ่บ เขากิน เขาละ เจี๊ยบธรรมดา น้ำมาปลาเขากินแซ่บ
บ่ขาย
เขาก็จะกินคำง่ายๆอยู่ โอ้แซ่บเด้แซ่บเด้โอ้
กินแต่ไม่เต็มปากจะรู้ด้วย
โอ้ มันสิบ่แขนงอกแขนงอกเซ็ตกรอกจะบ่เฮ้ย
กระดาษก็บ่มีโอ้ยลิปสติกน่ะก็ติดบ่วงมาแล้ว ข้างใจเลยเด้อ
อืม
อันบ่ทาเพิ่นว่าปากบ่แดง
มันเป็นอะไรนะ
มันจะขึ้นหูดัง
ท่านพาว่าให้ว่าปากข่อยบ่แดง ข่อยเป็นย่ายงัวก็ให้ข่อยทาปาก อ้างเด้อ ข่อยสิไปซักอันปากตาวอนซักนั่นแหละมันต้องบ่ได้ทาตื่นมาแล้วปากจะหายอยู่
ตื่นมาก็สวยเลย
ขึ้นมาก็สวยเลยสิโอ้ยแมงวันตัวนี้เนาะ
ว่าเนี่ยมาขอโทษเนาะ
มันสิอันสิบ่โปอยู่อัน2-3มื้อบ่
โอ้เฮ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เขากันยังว่าตะเกียบซื้อมาแต่เฮือน อย่าเคลียร์เอื้อสดสลดเอื้อ
ไม่ได้ลำบากกว่า
เอาเข้าเธอละคั่ว
น้ำมัน สิของน้ำมักจับ
ขึ้นไปปานีนาน้ำบักจับออก
โอ้ย
มาหาหยำในบักแตะแข่งกัน
โจ
คอนเทนต์ยำในบักแต่ครับ
อืม
มันพอมกแล้ว
โอ้ย มันหากะมันบ่ทันได้แหละ ไหน
เออเอาจนแตะมันแหละพุ
อืม
อย่าบอกว่ายังไม่ทันได้ซักแล้ว มาหน่อยแต่มันเฮามันคือบนนำมากินกระดูกเนาะ
นั่งบ่ครับเอาใส่นั่ง สักเครื่อง หรือจังใด
มันก็กินข้าวกับผัวตัวเนาะ
อืม
ฮัลโหล โอ้ยมาเนี่ยแม่ตามตีนมันบ่เบิดนี่
ใส่ตู้เย็นไว้ให้คอยแล้ว
ตั้งบ่มาไอ้นั่นนี่แหละเพิ่นน่ะ
ใส่นี่มันไม่ใส่ดอกนี่กวาดเพื่อนกับท่านแล้วไม่ได้ซักขาจากโตนี่
เจ้าบ่าวแต่เพศเว้นสาวพุ่น
อืม
ตื่นมาแล้วจกยีอยู่บ่คะ
โอ้ยแต่เช้ากับเช้าเพี้ยจะมันมาแล้วแม่งเยอะแยะอย่างกับกวาดแต่ทางเฮือทางลุงยังไม่ได้กวาดซ้ำ
มันคือเพิ่นคือ
บ่แม่นผัวมาบ่
อย่าไปกวดลายเด้อว่าผ้าเหลื่อมนี่นะ
มันคือเพิ่นสิเฮ็ดงานบ่
มากูจะมากินกิน
เดี๋ยวคือสิแต่งงานเนี่ยเนาะเมียนเฮือนเมียนจานน่ะ
จ้าบางที่แบบได้ยกขยกออกไปไว้ไว้ไปได้สักเก็บไว้แล้วก็ไป
ใส่ผัวเจ้าน่ะ
ผัวค่อยไปซื้อน้ำพูนผัวค่อยพูนไปซื้อน้ำพูน
โอ้
เย็นใจกันมาเด้อใจกัน ลา เอาละมาเนี่ยสบายดีพี่น้อง
สุจ้า
พี่น้อง
อืม
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มากินตามตีนนี่ เอาเมียเจ้ามาแน่ไว้
มันบอกไปเฮ้ยไปท่านได้แล้วเฮ้ยไปเบิ่งแรกกู
บ่ไปนะเจ้าเอามาโลด
ถ้าไปมามันจะได้มีเวลาพอเทศกันนี่
โอ้
อืม
มาหมง
โอ้ได้ใคร
ขั้นขึ้นเจ้าก็
ซื้อน้ำตลาดน้อย
ขั้นสมมุติว่าเฮาขึ้นไปทางเจ้าก็มีไปจ้ะ
ขึ้นอีกแล้วบ่
อ้าวบ่ได้ขึ้นไปมันหาไข่นอเฮาขึ้นได้เหงามันนี่
กินบ่เบิดก็ได้กินสี่คนก็ยังบ่ซ้ำตุ้ยๆกินคนเดียวนี่
ได้แต่นั่งมอง
นี่เรื่องเสียออกน้อยน้อยนี่เรื่องขายของลูกเจ้า
มันมัดไว้เรียบร้อยล่ะ
แล้วบ่มาบ่
เออกี้เขายังไม่ได้ใส่ยุคเพื่อนกับท่านแล้วเสิร์ฟซักผ้ากันยังเต็มบ่ออยู่แต่มันจะชุบคุณลุงดับหน้านะ
จ้าอยู่กับผัวนั่นแหละ
ขึ้นบ่ได้
เก็บมันแล้วเด้อมื้อสิไปเก็บเฮ็ดได้
คือเป็นคือโพสต์นะคือเรื่องจากแม่เนี่ย
โอเคโอเค
เปลี่ยนผ้าซะก่อน
โอเค
มันจะอุ่นเองนะบ่มีเอาน้ำ
ลงมาทาเครื่องลงเลยจึง แต่ไปขี้อยู่กรงพนัง
บ่มาพี่น้อง กดเงินกดซานบ่แล้วเพิ่นว่า
มีเงินเดือนชาน
อืม
อยากได้ง่ายไวๆไปว่า
อย่าได้ใหญ่ไว
เราก็บ่เอาไปนั่นดอก
ๆแหละ
ย้ายลงมากับ ก็ตามมาคือ
เออก็ตามกันมากินนะฮะแล้วก็สิลงไปนอนพุ่น น้องไม้ประมาณนี้นะ สินำขึ้นมานอนนำเขาอีกบ่ ทีนี้พอยังหนวก
จมไปเขาแล้วเขานี่ปะ รูปเราได้
จมให้ผู้อื่นกับว่านี่จมให้พ่อก่อนสิ
เออพ่อกันนะกระจมหายบ่
พ่อถูกต้อง
เออ
ต้อง เนาะ
เออตัวนี้นะ
บัดนี้มันพอคงโลตินะ มันแซ่บเดี๋ยวจ่ายมันทำอิ่ม
จากกระเบิดชามตี
อะไรพี่น้อง มาฮอนอีกอะ
ให้แล้ว
มันก็แบบ
สิได้จบเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้
กินกับเบิร์ด
กินกับเบิร์ด
ผมกินเก่งปะมา
เอาเป็นว่าคลิปนี้กะ ขอบมกขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามา
จ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แล้วก็เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง
จ้า
แต่ยังสิโดนๆนั่นแหละ
ไม่ต้อง
ตามคลิปหน้าเด้อพี่
พัดของสักหน่อย
ติดตามคลิปหน้าเด้
น้อง
เอ้ยส่งฉัน
อ อีกแล้วบ่ สิว่าคู่โตบ่
จะได้หลายหู